กินปลากระป๋องไม่มีปลากิน นี่คือปัญหา เราทำไมต้องมาคัดค้านโรงไฟฟ้าเราทำไมต้องมาคัดค้านไม่ให้สร้างไฟฟ้าเพราะมันทำลายธรรมชาติสร้างเขื่อนสร้างโรงไฟฟ้ามันทำลายธรรมชาติแล้วถามจริงๆว่าเขาสร้างมาให้ใครสร้างมาให้พวกเราเหรอคะสร้างมาให้นายทุนสร้างโรงงานอุตสาหกรรม ไฟฟ้าจริงๆอ่ะใช้พลังงานแสงอาทิตย์ก็พอแล้วเขาไม่สนับสนุน เพราะว่ามันไม่มีส่วนได้ส่วนเสีย เรามีวิศวกรคนหนึ่งเมื่อเดือนที่แล้วเราตะเวนไปหาพี่น้องกะเหรี่ยงห้าหมื่นกว่าคน เขาก็แบกไอ้แผงพลังงานแสงอาทิตย์ที่รัฐบาลไปทำให้เสียๆนะคะใช้งานไม่ได้เอาไปหลอกให้เขาใช้แต่ตอนนี้มีวิศวกรที่ใจดีและเข้าใจปัญหาเขาบอกใครมีแผงที่เสียแล้วเอามาหรือไปซื้อมาแผงละห้าร้อยแล้วก็มีแบตเตอรี่เก่าๆเก็บไว้เลยค่ะพ่อแม่พี่น้องติดต่อมาเขาจะมาสอนให้ว่าทำอย่างไงไม่ต้องเสียเงินมากแบตเตอรี่เก่าทำเป็นแบตเตอรี่ใหม่ได้นี่คือจิตใจของวิศวกรคนนี้นะคะเขาต้องการลดโลกร้อนลดพลังงานไฟฟ้านี่คือสิ่งที่มันทำได้แต่เขาไม่ทำ อ้างแต่ว่าเมืองไทยขาดไฟฟ้ามันขาดซะที่ไหนล่ะ ไฟฟ้าที่เขาสร้างทำได้แค่ห้างสรรพสินค้าห้างเดียวเท่านั้นเองก็ใช้หมดแล้ว สร้างไฟฟ้าที่อยุธยาเพื่ออะไรเพื่อให้รองรับอุตสาหกรรมโรงงานอุตสาหกรรมเมื่อโรงงานอุตสาหกรรมเข้ามาสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือมลภาวะที่จะอยู่ในอยุธยา สถิติทุกวันนี้ตามคลินิกและตามโรงพยาบาล โรคที่มีมากที่สุดคือโรคหอบหืดโรคภูมิแพ้เพราะเกิดจากมลภาวะของอุตสาหกรรมที่อยู่ในอยุธยา เมืองอยุธยาเป็นเมืองมรดกโลก เป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำ แล้วทำไมเราถึงปล่อยให้เป็นเมืองอุตสาหกรรมลูกหลานเราจะอยู่ยังไงเราแค่มีความหวังว่าเอาลูกหลานเราเข้าไปอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมทำงานได้เงินเดือนแค่นั้นเหรอคะอายุสี่สิบห้าสิบเขาก็ปลดคุณออกแล้ว มีกรรมกรในโรงงานอุตสาหกรรมออกลูกมายังไม่ทันได้ลืมตามองโลกเลยมันก็เป็นมะเร็งแล้ว นี่คือผลพวง ของมลภาวะที่เกิดขึ้น ถ้าเรายังไม่ทำความเข้าใจไม่ลุกขึ้นมาศึกษาข้อมูลเหล่านี้ เราตายไปลูกหลานยังอยู่ ถามว่าบรรพบุรุษเราสู้มาให้ใคร ทุกวันที่เรายืนอยู่ได้ตรงนี้เพราะมีบรรพบุรุษสู้มาให้ สมัยก่อนสู้ใช้ดาบใช้หอกตอนนี้นายทุนเขาไม่สู้แบบนั้นแล้วเขามองทรัพยากรในประเทศไทยเป็นทรัพยากรที่จะสูบออกไปนอกประเทศได้ โดยวิธีการสมคบกับใคร รัฐบาลทุกยุคทุกสมัยพ่อแม่พี่น้อง มันสมคบกับนายทุนต่างชาติทั้งนั้น ผลประโยชน์ต่างๆเข้ากระเป๋าตัวเองและครอบครัว แผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติเขาวางไว้ห้าสิบปีแล้วล่วงหน้า เป็นยังไงคะ ทางด่วนที่เรามองว่ามันเจริญนักหนาเขาสร้างตั้งแต่อ่าวไทยไปถึงภาคเหนือออกประเทศจีน สร้างตั้งแต่ตะวันออกไปตะวันตกเขาสร้างเสร็จหมดแล้ว สร้างไว้ให้เราวิ่งเหรอสร้างไว้ขนน้ำมันไง เขาทำเสร็จแล้วเราชาวบ้านอย่างเรารู้ไหม ไม่เคยรู้ รัฐบาลมันสมคบกับต่างชาติซึ่งมีนายทุนสหรัฐอเมริกาเป็นนายทุนใหญ่ ตอนนี้เมืองไทยกำลังตกเป็นเป้าหมายที่สำคัญของนายทุนต่างชาติแกนโลกมันเอียงไง โลกมันเปลี่ยน แกนโลกมันเอียงน้ำมันมันไหลมาอยู่ที่อ่าวไทยหมด ใครๆก็อยากจะได้น้ำมันตรงนี้ใครที่ครองความยิ่งใหญ่ได้คือต้องครองพลังงาน คนอยุธยามีท่อแก๊สมาอยู่เคยรู้ไหม อ่า เราไปไล่ท่อแก๊สที่เมืองกาญมันมาโผล่อยุธยาทำอะไรไม่ได้เลย คนเมืองกาญโอบล้อมต้นไม้แม้เขาจะเอาเลื่อยยนต์มาตัดก็ไม่ยอมถอยหนี แต่คนอยุธยาขุดท่อแก๊สอยู่หน้าบ้านหนูว่าหน้าบ้านป้าอะไรที่อยู่ตรงข้างถนนน่ะก็ไม่รู้เลยซ้ำไปว่าเขาทำอะไร เพราะเขาปิดข่าวเงียบไงคะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วรองรับเรียบร้อยแล้วผ่านวังน้อยนี่แหละ เพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมจะเกิดขึ้นอีกมากมาย ดีใจอุตสาหกรรมเกิดขึ้นมีโรงงานมากมายลูกหลานจะได้มีงานทำ มันมีเพลงอยู่เพลงหนึ่งของหงาคาราวานชื่อตาคำ เมื่อยี่สิบปีสามสิบปีที่แล้วเวลาร้องเพลงนี้คนก็บอกไอ้บ้าเพลงอะไรเอามาแต่งทำไมวะ มันมีเนื้อหาว่าตาคำเนี่ยจะเป็นชาวนา สักวันหนึ่งพอระบบทุนนิยมเข้ามาตาคำก็ขายนาได้เงินมาสิบล้านยี่สิบล้านโอ้โหร่ำรวยมหาศาลออกรถป้ายแดงลูกหลานขับรถยนต์เป็นเศรษฐี พอเงินหมดลูกหลานตาคำก็เป็นกรรมกรในโรงงาน เพลงนี้เมื่อสามสิบปีแต่ปัจจุบันนี้มันเป็นจริง เห็นไหมคะว่าใช่มีงานทำแต่งานที่ทำมันมีผลกระทบตามมาที่นาน้ำเน่า ใครเลี้ยงปลาปลาก็ตาย ในหนองคลองบึงที่เคยจับปลาได้ไม่มีแล้วค่ะ นี่คือสิ่งที่เราถูกผลกระทบไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าแมลงหรืออะไรต่างๆ เพราะนั้นมันไม่ได้เกิดที่เราที่เดียวที่ไหนเขาเกิดเขารวมพลังแล้วเขาขับไล่มาเนี่ยมันมาอยู่ที่อยุธยาหมดพ่อแม่พี่น้องน่ามีความสุขจริงๆคนอยุธยาน่ามีความสุขจริงๆอยู่ต่อไปให้สบาย อยู่ที่บ้านก็ได้สบายไม่ต้องออกมา มันมีท่อก๊าซจะมีก๊าซใช้อย่างมหาศาล จะมีพลังงานไฟฟ้าอย่างดีไฟฟ้าอุดมสมบูรณ์อยุธยาจะอุดมสมบูรณ์ที่สุดเมื่อไหร่เขาเปิดพลังงานไฟฟ้า หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมกะวัตต์หูจะแตก นะคะหูจะแตก น้ำจะเน่า นาจะไม่มีน้ำเขาจะสูบน้ำจากคลองและพีพัฒน์ทั้งหลายที่เขาบอกว่าทำคลองผ่านทั้งหลายเอาเข้าสู่โรงงานไฟฟ้าหมดทำไมระยองแห้งแล้ง ทำไมระยองแห้งแล้งก็ระยองมันถูกสูบน้ำไปสู่โรงงานอุตสาหกรรมหมดชาวนาจะทำนาน้ำแล้งเขาบอกหยุดทำนา ไม่ให้ทำนาแต่อุตสาหกรรมหยุดไม่ได้ เพราะว่าสังคมบ้านเรามันรับใช้โลกทุนนิยม สังคมบ้านเรารัฐบาลชั่ว ข้าราชการเลว นายทุนขี้โกงแล้วลูกหลานเราจะอยู่ยังไงพ่อแม่พี่น้อง เมื่อกี้กลุ่มกลุ่มเพื่อนที่มาจากที่อื่นเข้ามาร่วมต่อสู้เขาบอกฮะมีแค่นี้เหรอมันจะชนะได้ยังไงอ่ะ
เอาไปหนักๆกว่านี้
เขาบอกอุตส่าห์ขับรถมาตั้งไกลนึกว่าม็อบใหญ่มันจะชนะได้ยังไงมีแค่นี้